อะไรครับอะไรครับ อะไรอ๋อนู่นชักโครกเพื่อนๆโอ้โหนี่ชักโครกของจริงนะ เฮ้ยนี่งูเปล่านี่เนี่ยอะไรเนี่ยฮะอ๋อมันเถาวัลย์โอ้โหพ่อนึกว่างูเขียว
อะไรอยู่ข้างหน้าดักไปอยู่ไหม
เฮ้ยอ๋อมันมีหมาเจ้าถิ่นไม่ต้องกลัวอย่าวิ่งอย่าวิ่งมีหมาอยู่
พ่อเดี๋ยวดูนะครับ
อะไรครับอะไรครับ เขาบอกว่าอย่าวิ่งเฮ้ยโอ้โหนี่ไม่กลัวหมาเลยเหรอ
มินินฟินเฟอร์
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มินินอยู่ที่ไหนนี่เพื่อนๆนี่
ป่าชายเลน
ไม่ใช่ป่าชายเลนนี่เป็นทางแบบเปลี่ยวกันดารมากนะเดี๋ยวมินินเขาจะพาไป มินินเขาจะพาไปบิ๊กซีนะไปซื้อขนมบิ๊กซีนะไปเดินเส้นทางเนี้ยนะเพื่อนๆเนี่ยไปบิ๊กซีนะ แล้วมาดูว่าระหว่างทางอ่ะมินินเขาจะเจออะไรบ้างนะมินินพร้อมยังครับ ไปลุยกันเลย อะไรครับ
นี่เคยเดินมาหาทางเจอ
อ๋อมินินบอกว่า ครั้งหนึ่งที่เดินมามีชักโครกเหรอ ชักโครกคืออะไรส้วมใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดู
ไปดูส้วมเหรอใครเอาส้วมมาไว้ในเนี่ยตรงทางเปลี่ยวอย่างเงี้ยฮะไปดูซิไปดูซิ
ให้ที่เด็กมาอึในป่าแล้วทำไม
ใครจะมาอึในป่าไม่เนี่ยนะโหดูเพื่อนๆนี่ระหว่างทางนี่เป็นป่าธรรมชาติเลยนะนี่แถวหมู่บ้านเรานะมีธรรมชาติเยอะแยะเลยอ่ะ
มันจะอยู่
ดูนะดูมินินเขาก็เดินแบบสนุกสนานนะ อะไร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 ครับอะไรครับ อะไรอ๋อนู่นชักโครกเพื่อนๆโอ้โหนี่ชักโครกของจริงนะโอ้โหไม่มันของเขาใช้ไม่ได้ไม่เน้นเป็นของจริงแต่ว่า มีคนเขาเอามาทิ้งไว้อ่ะ ใช่มันเก่าแล้วมันเสียแล้วไงเขาเลยเอามาทิ้งไว้ มินินนี่เห็นสีชมพูตรงนั้นปะตรงกำแพงอ่ะเห็นปะหน้าสีชมพูเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยไข่หอยเชอรี่รู้เปล่า รู้จักหอยเชอรี่ป่ะตัวเหลืองๆอ่ะ นี่มินินบอกว่าน้ำตื้นเนี่ยเหมือนป่าชายเลนเลยใช่ไหมมินินใช่ไหมที่มีปลาตีนมีปู ก้ามดาบใช่ไหมมินินฮะ นี่แถวบ้านเราเหมือนป่าชายเลนเลยอะไรครับอะไรครับ
นี่วิวดีมากเลย
นี่วิวดีบรรยากาศดีนะเพื่อนๆเนี่ย นี่แบบธรรมชาติล้วนๆนะเนี่ยแบบมินินไหนเราหายใจให้เต็มปอดให้เพื่อนๆดูสิไหนสูดหันมาหันมา ดูสูดหายใจนะเฮ้ยมินินนี่งูเปล่านี่เนี่ยอะไรเนี่ยฮะอ๋อมันเถาวัลย์โอ้โหพ่อนึกว่างูเขียวฮะ
อะไรอยู่ข้างหน้าดักไปอยู่ไหม
เฮ้ยอ๋อมันมีหมาเจ้าถิ่นมินินไม่ต้องกลัวอย่าวิ่งอย่าวิ่งมีหมาอยู่
พ่อเดี๋ยวดูนะครับ
อะไรครับอะไรครับ เขาบอกว่าอย่าวิ่งเฮ้ยโอ้โหนี่ไม่กลัวหมาเลยเหรอ โอ้โหไล่หมาไล่หมานี่มันมีหมาเจ้าถิ่นอยู่นะอะไรครับ อ๋อมีสะพานนี่โอ้โหนี่เก็บทุกรายละเอียดนะบอกทุกจุดนะเจออะไรเนี่ยฮะ โอ้สะพานเหล็กเหรออะไรไม่เดินให้เพื่อนๆดูสิว่าเราไม่กลัวความสูงนี่ดูเพื่อนๆนี่ นี่เดินสะพานเหล็กนะนี่ไปไหนอะฮะ <laughs> ไม่ใช่สาหร่ายมันตะไคร่นี่ตะไคร่สาหร่ายที่ไหน โหนี่เพื่อนๆระหว่างทางเราเจอเนี่ยอะไรเนี่ยตุ๊กตา
ตาตัว
เต็มเลยเนี่ย
ตามงด
ใครทำตุ๊กตาลืมไว้หรือเปล่าฮะใครพาตุ๊กตามาเที่ยวลืมไว้หรือเปล่า
อุ้ย อะไรตุ๊กตาของช่องมิกกี้เมาส์
นี่มันของมิกกี้เมาส์เปล่ากูฟี่เหรอไม่ได้รู้จักกูฟี่เหรอเฮ้ยนี่มันการ์ตูนยุค90เลยนะฮะโอ้โหดู
กูฟี่
รู้จัก
ไม่มีอะไร
เอ้าหมาหายไปไหนแล้วมินิน ฮะ
รู้ไปจับกันละ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวนี่มากับผู้ใหญ่นะเราต้องมีผู้ใหญ่คอยดูแลไว้นะครับ
Okay.
สาหร่ายทำเป็นชอช้าง
<laughs> มินินบอกสาหร่ายเหมือนตัวชอช้างโอ้โหช่างจินตนาการนะเนี่ยถึงแล้วนะเพื่อนๆนี่บิ๊กซีนะนี่บิ๊กซีอยู่ตรงหน้าเราเลยนะเนี่ยโอ้นี่นะบิ๊กซีนะตอนนี้เราอยู่หน้ามินิบิ๊กซีแล้วนะนี่บิ๊กซีใกล้บ้านที่มินินเขาอยู่นะนี่เราเดินบุกป่าฝ่าดงมาเจอบิ๊กซีนะเดี๋ยวมินินเขาจะซื้อขนมไปกินหน่อยนะนี่หลังจากเรียนออนไลน์มานานนะครับเป็นมุมโปรดมินินเขาเลยนะเนี่ย แผงขนมเนี่ยแผงขนมลูกอมเยลลี่เนี่ยโหดู มุมโปรดมินินเขาเลยนะมินิน วันนี้ทำการบ้านถูกทุกข้อพ่อให้ ห่อหนึ่งเลือกไปเลยห่อหนึ่ง จัดไปเลยห่อหนึ่ง หนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้นเอาไปหนึ่งชิ้น โอ้ดูวิ่งดีใจนะเพื่อนๆนี่โอ้โหนี่ได้ขนมชิ้นหนึ่งดีใจแบบ ดีใจมากๆโอ้โหดูดีใจดีใจนะ
มินินฟินเฟอร์
บอกเลยว่าอร่อยมากอันนี้อร่อยมากใช่ไหมมินินไหนมินินทำท่าให้กี่คะแนนห่อนี้ให้กี่คะแนน
อันนี้พันล้าน
พันล้านคะแนนเลยเหรอแล้วนู้นให้กี่คะแนนอันเนี้ย
9,000 ล้านคะแนน
พันล้านคะแนนเลยโอ้นี่ของโปรดนะอ่ะ ไปจัดไปอ่ะคนละห่ออ๋อเป็นซีเรียลเหรอใช่ไหมอ่ะจัดมาจัดมาอย่าให้หล่นอย่าให้หล่นหยิบมานี่เลย
นี่เลยตั้งได้ด้วย
นี่นะมินินเขาก็ชอบนะเนี่ยไว้ใส่นมกินตอนเช้าๆนะแบบนี้เลยนะเพื่อนๆนี่เพื่อนๆตอนนี้ เรากำลังกลับนะหลังจากไปซื้อของบิ๊กซีนะแต่ว่าเนี่ยเจอเนี่ย หมาเจ้าถิ่น2ตัวเนี่ยขวางทางอยู่นะมินินพ่อมีตัวช่วยขนมหมานี่เคล็ดลับตีสนิทสุนัขนะอ่ะขาดำกินหน่อยอ่ะให้1ชิ้น กินกินกินนี่คือขนมหมานะ นี่ข้างในอีกตัวหนึ่ง อ่ะ ขาวดำป๊อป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  ไอ้ขาวน้ำตาลนะกินกินนี่เห็นไหมโยน
ขอเรา
เขากำลังนี่มินินกินแล้วเห็นไหมนี่เห็นไหม นี่เรา
อยากจะลองมัน
โยนระวังตกน้ำนะนี่ตั้งให้เขาก็ได้ตั้งไว้เดี๋ยวเขาออกมากินตั้งไว้ตรงพื้นเนี่ยตั้งไว้ตรงนี้ตรงนี้โยนไว้ตรงนั้นแหละ เดี๋ยวเขาออกมากินนะไปนะบ๊ายบายอย่ามาใหม่นะ
Okay.
เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆกับนี่ทางเปลี่ยวๆกลางป่านะเพื่อนๆคนไหนชอบใจก็ฝากกดติดตามช่องมินินฟินเฟอร์เป็นกำลังใจให้มินินด้วยนะครับ
มินิน
วันนี้มินินขอตัวกลับบ้านไปกินข้าวก่อนนะครับบ๊ายบาย โอ้วิ่งแล้ววิ่งกลับแล้วโอ้โหวิ่ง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 โอ้โหวิ่งไปตรงนั้นว่าโอ้โห
มินินฟินเฟอร์
Goes the weasel.